สวัสดีครับ คือวันนี้เนี่ยเรามีเอกสารฉบับหนึ่งที่แบบ โห พอเปิดมาหน้าแรกก็เจอภาพที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นภาพขบวนรถบรรทุกน้ำมันครับ ยาวเหยียดเลย จอดรออยู่ที่ด่านช่องเม็ก เห็นภาพแบบแรกก็รู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว คำถามมันผุดขึ้นมาในหัวทันทีเลยว่า รถพวกนี้กำลังจะไปไหน แล้วทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า เอกสารฉบับนี้เขากล่าวหาอะไรไว้บ้าง แล้วตรรกะหรือหลักฐานที่ผู้เขียนเขานำมาสนับสนุนเนี่ย มันมีน้ำหนักแค่ไหน
แล้วก็มีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากคือเรื่องเศรษฐีสงครามใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าแนวคิดนี้มันคืออะไร แล้วมันมาเกี่ยวข้องกับขบวนรถน้ำมันที่ว่านี้ได้ยังไง
เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเรื่องเลย ภาพรถบรรทุกประมาณ 80 คันที่ด่านช่องเม็ก ในเอกสารระบุชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าปลายทางตามเอกสารคือที่ไหน
ตามเอกสารสำแดงสินค้าเนี่ย ปลายทางคือประเทศลาวค่ะ
ไปลาว
แต่สิ่งที่ผู้เขียนชวนให้เราฉุกคิดไม่ให้เรื่องปลายทางในกระดาษ แต่เป็นปริมาณของน้ำมันที่มันดูจะมหาศาลเกินความจำเป็นไปหน่อย เขาคำนวณให้ดูเสร็จสรรพเลยนะ ว่ารถบรรทุกแบบ semi trailer 1คันเนี่ย บรรทุกได้ประมาณ 50,000 ลิตร
50,000 ลิตร
พอคูณ 80 คันเข้าไป ตัวเลขมันก็พุ่งไปถึง 4 ล้านลิตรค่ะ
4 ล้านลิตร โห นึกภาพตามไม่ออกเลยว่ามันเยอะขนาดไหน ถ้าเทียบกับรถยนต์ทั่วไปที่เติมถังหนึ่งประมาณ 50 ลิตร นี่เท่ากับเติมรถได้ 80,000 คันเลยนะ
เยอะมากค่ะ
แล้วความผิดปกติที่ผู้เขียนชี้ให้เห็นมันคืออะไรครับ ทำไมลาวถึงไม่ต้องการน้ำมันเยอะขนาดนั้น
คือผู้เขียนเขาให้ข้อมูลเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากค่ะ เขาย้อนไปถึงวิกฤตพลังงานในลาวใต้ที่เคยเกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อหลายปีก่อน
อ๋อครับครับ
ตอนนั้นสถานการณ์ถือว่าเลวร้ายมากนะ แต่การส่งน้ำมันเข้าไปช่วยเหลือครั้งนั้นมีประมาณ 60 คัน หรือราวๆ 3 ล้านลิตร ซึ่งปริมาณนั้นก็เพียงพอให้ลาวใช้แล้วก็ยังกักตุนต่อไปได้อีกหลายเดือนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอเอามาเทียบกันแบบนี้มันเห็นภาพชัดเลย ตอนที่เดือดร้อนจริง ๆ เนี่ย ใช้แค่ 3 ล้านลิตรก็เหลือเฟือ
ใช่ค่ะ
แต่นี่สถานการณ์ปกติกลับจะส่งเข้าไปตั้ง 4 ล้านลิตร มันก็ต้องมีคำถามตามมาว่า เอาไปทำอะไรกันแน่
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นหลักที่ผู้เขียนตั้งข้อสังเกต เขาใช้คำว่ามันผิดปกติอย่างยิ่ง
อืม
พอได้ยินว่าปริมาณน้ำมันมันเยอะผิดปกติแบบนี้ ก็ต้องคิดต่อเลยว่า ถ้ามันไม่ได้สไปลาวจริง ๆ แล้ว มันจะไปไหนล่ะ
ในเอกสารนี่ฟันธงเลยใช่ไหมครับ ว่าน้ำมันล็อตนี้จะไปไหนต่อ
ผู้เขียนอ้างว่าได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวลับที่เชื่อถือได้ค่ะ ว่าขบวนรถทั้งหมดนี้เป็นแค่การเดินทางผ่านลาวเท่านั้น
ผ่านเฉย
ค่ะ โดยจะใช้เส้นทางข้ามแดนที่ด่านหนองนกเขียน เพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองสตึงแตรงของกัมพูชา ซึ่งตามท้องเรื่องในเอกสารเนี่ย กัมพูชากำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนยุทธปัจจัยอย่างหนัก
ๆ ยุทธปัจจัย
ใช่ค่ะ ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิง ยารักษาโรค แล้วก็อาหาร พูดง่ายๆก็คือทุกอย่างที่จำเป็นต่อการทำสงครามกำลังจะหมดลง
แต่เดี๋ยวนะครับ เอกสารมันบอกว่าไปลาวเนี่ยครับ ถ้าจะทำเรื่องแบบนี้จริง ๆ มันจะผ่านด่านศุลกากร หรือการตรวจสอบไปได้ยังไง ผมว่านี่เป็นคำถามที่หลายคนคงสงสัย
ผู้เขียนเชื่อว่ากลไกสำคัญที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ คือการทุจริตนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เขาใช้คำที่ค่อนข้างแรงเลยนะว่า เงินซื้อได้ทุกอย่าง ซึ่งมันก็เป็นการสื่อแบบตรงไปตรงมาว่า เอกสารทางการที่เราเห็นเห็นกันอยู่ อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
คือมีการจ่ายเงินใต้โต๊ะ
ใช่ค่ะ เพื่อปิดตาเจ้าหน้าที่ให้ขบวนรถที่น่าสงสัยนี้ผ่านไปได้อย่างสะดวก
แต่ในมุมของฝั่งบริษัทที่ถูกกล่าวหา เขาอาจจะอ้างได้ไหมครับว่า ก็เขาทำธุรกิจตามเอกสารทุกอย่าง ปลายทางคือลาว ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยน้ำมันจะถูกส่งต่อไปที่ไหนอีกทอด ก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาแล้ว
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ และผู้เขียนก็ดูเหมือนจะคาดการณ์ถึงข้อโต้แย้งนี้ไว้แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เขาอธิบายว่านี่คือโครงสร้างที่ออกแบบมาให้มีการปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างน่าเชื่อถือ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า plausible deniability
Plausible deniability.
ใช่ค่ะ คือในทางกฎหมายทุกอย่างดูขาวสะอาดหมดจดเลย บริษัทขนส่งทำหน้าที่ส่งของถึงลาวตามสัญญา
ครับ
บริษัทน้ำมันก็ขายน้ำมันให้คู่ค้าในลาว ทุกอย่างจบในกระดาษ แต่ในทางปฏิบัติมันคือการส่งมอบของกันเป็นทอดๆที่วางแผนมาอย่างดี
โห
ซึ่งมันน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าทุกอย่างทำผ่านเอกสารที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมายหมด มันก็แทบจะสาวไปไม่ถึงตัวการใหญ่เลย
จริงด้วย
ทุกอย่างอาจจะมาหยุดอยู่แค่ระดับปฏิบัติงานหรือคนขับรถเท่านั้น
เหมือนเป็นโครงสร้างที่จงใจสร้างขึ้นมาให้จับได้ยาก เดี๋ยวนะครับ ในเอกสารนี่คือไม่ได้พูดถึงภาพรวมลอยๆ แต่มีการพาดพิงถึงคนหรือบริษัทแบบเจาะจงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้พูดกว้างๆ แต่มีการบอกใบ้ค่อนข้างชัดเจน มีการเอ่ยถึงบริษัทน้ำมันบางจุดๆๆและบริษัทขนส่งที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรง
อือ
และที่หนักไปกว่านั้นคือ การเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มก้อนการเมืองกลุ่มหนึ่ง ที่ผู้เขียนอ้างว่าเพิ่งจะมีปัญหากับทางกัมพูชาไปไม่นานนี้
โห ยิ่งทำให้ข้อกล่าวหานี้ดูซับซ้อนขึ้นไปอีก
และผู้เขียนก็ใช้คำที่รุนแรงมากนะคะ เขาตราหน้ากลุ่มคนเหล่านี้ว่าเป็นผู้ทรยศชาติ
ผู้ทรยศชาติ
ค่ะ ที่เห็นแก่ผลกำไรส่วนตัวมากกว่าความมั่นคงของประเทศ
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การลักลอบขนของธรรมดาเลยนะครับ มันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ ซึ่งในเอกสารก็ขยายภาพไปถึงเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าเศรษฐีสงคราม
ถูกต้องค่ะ ผู้เขียนไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เหตุการณ์เฉพาะกิจ แต่เขามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ เขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเศรษฐีสงคราม
เศรษฐีสงคราม
คือกลุ่มคนที่สามารถสร้างความร่ำรวยมหาศาลขึ้นมาได้ ท่ามกลางวิกฤตการณ์ ความขัดแย้ง หรือความทุกข์ยากของคนในชาติ
เหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับ คือพอมีวิกฤตปุ๊บ จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นเป็นโอกาสทางธุรกิจทันที โดยที่ไม่สนเลยว่าวิธีการนั้นมันจะไปซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผู้เขียนยกตัวอย่างมาสองกรณี กรณีแรกย้อนไปไกลถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ตอนนั้นมีกลุ่มพ่อค้านายทุนที่กักตุนสินค้าจำเป็น อย่างเช่นข้าวสาร ยารักษาโรค แล้วแอบนำไปขายให้กองทัพญี่ปุ่นที่เข้ามาในไทย
เพราะได้ราคาดีกว่า
ใช่ค่ะ ได้ราคาดีกว่าขายให้คนไทยด้วยกันเอง ผลก็คือคนไทยต้องเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ของขาดตลาด ราคาพุ่งสูง หาซื้อไม่ได้
แต่คนกลุ่มหนึ่งกลับรวยขึ้นมา
ร่ำรวยขึ้นมาบนความทุกข์นั้นเลยค่ะ
มันคือ pattern เดียวกันเลย คือมองเห็นวิกฤตเป็นโอกาสในการทำกำไรมหาศาล แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งล่ะครับ
อีกตัวอย่างหนึ่งใกล้ตัวเราเข้ามามากเลยค่ะ คือสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่เราเพิ่งผ่านมา
อ๋อ เรื่องหน้ากากอนามัย
ใช่เลยค่ะ ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่าในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังหวาดกลัวและเดือดร้อน ก็มีคนอีกกลุ่มที่ฉวยโอกาสกว้านซื้อหน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์หรือชุดตรวจ ATK มากักตุนไว้ แล้วนำมาขายโก่งราคาในตลาดมืด สร้างกำไรมหาศาลบนความจำเป็นและความกลัวผู้คน
พอฟังสองตัวอย่างนี้แล้วย้อนกลับมามองเรื่องรถน้ำมัน 80 คัน มันทำให้เห็นเลยว่าผู้เขียนกำลังจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันคือพิมพ์เขียวเดิมๆของการหาผลประโยชน์ในยามวิกฤต ที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์บ้านเรา
ประเด็นคือผู้เขียนมองว่านายทุนเหล่านี้รู้ดีว่าสิ่งที่ทำมันส่งผลเสียต่อชาติยังไง
อืม
เขารู้ว่าการส่งยุทธปัจจัยไปให้ฝ่ายตรงข้ามมันหมายถึงอะไร แต่เหมือนกับว่าน้ำหนักของผลกำไรมันมากกว่าจิตสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม
ครับ
และที่ลึกไปกว่านั้น ผู้เขียนยังวิเคราะห์ด้วยว่า บางทีคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้อยากให้ความขัดแย้งจบลงเร็วๆด้วยซ้ำ
ทำไมล่ะครับ
เพราะยิ่งความขัดแย้งยืดเยื้อนานเท่าไหร่ โอกาสในการกอบโกยผลประโยชน์ของพวกเขาก็จะยิ่งยาวนานขึ้นเท่านั้น
โห พอเราพูดถึงกำไรของบริษัท กับการส่งน้ำมันไปให้ฝ่ายตรงข้าม ผมว่าหลายคนอาจจะยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะ เป็นเรื่องของธุรกิจ การเมือง แต่ในเอกสารนี้เขาเชื่อมจุดให้เห็นผลกระทบที่มัน ต้องใช้คำว่าน่าขนลุกเลย
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้พูดลอยๆว่ากระทบความมั่นคง แต่เขาฉายภาพให้เห็นผลลัพธ์สุดท้ายที่มันเป็นรูปธรรมและสะเทือนอารมณ์มากๆ เขาบอกว่าการส่งน้ำมันซึ่งเป็นยุทธปัจจัยสำคัญออกไปในช่วงเวลาแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการต่อลมหายใจให้ฝ่ายตรงข้าม
ทำให้เขายังสู้ต่อได้
ถูกต้องค่ะ ทำให้เขายังมีแรงที่จะสู้รบต่อไปได้ และจุดที่กระทบความรู้สึกที่สุด คือประโยคที่ผู้เขียนระบุว่า น้ำมันเหล่านี้จะถูกนำไป เติมใส่รถ BM21 แล้วมันก็จะวิ่งออกมาเที่ยวยิงใส่ทหารไทยและคนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับ BM21 นี้คือ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่เราเคยเห็นในข่าวสงครามใช่ไหมครับ ที่มันยิงจรวดได้ทีละหลายสิบลูกนั่นน่ะ
ใช่เลยค่ะ
โห พอพูดแบบนี้แล้วภาพมันชัดเลยว่าน้ำมันแต่ละลิตรมันมีความหมายถึงอะไร
ถูกต้องค่ะ มันคือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบที่ติดตั้งบนรถบรรทุกนั่นแหละค่ะ ผู้เขียนจงใจใช้ภาพนี้เพื่อลากเส้นเชื่อมให้เห็นแบบตรงไปตรงมาที่สุด จากธุรกรรมการค้าน้ำมันในห้องแอร์ของนักธุรกิจ ไปสู่ชีวิตและความปลอดภัยของทหารที่อยู่แนวหน้า
กับประชาชนที่อยู่ชายแดน
ใช่ค่ะ มันเป็นการบอกว่ากำไรมหาศาลที่ได้มานั้น มันอาจจะแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของคนในชาติเดียวกันเอง
เป็นการเชื่อมโยงที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ มันเปลี่ยนเรื่องนี้จากแค่การค้าชายแดนที่ผิดกฎหมาย ให้กลายเป็นเรื่องของความเป็นความตายเลย แบบนี้ข้อเรียกร้องของผู้เขียนในตอนท้ายก็คงจะชัดเจนมากเลยสิครับ
ชัดเจนและตรงไปตรงมามากค่ะ ข้อแรกคือเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคง เข้ามาตรวจสอบการส่งออกยุทธปัจจัยทุกชนิดที่ด่านชายแดนอย่างเข้มงวด
ไม่ใช่แค่น้ำมัน
ไม่ใช่แค่น้ำมันค่ะ แต่รวมถึงสินค้าอื่น ๆ ที่อาจถูกนำไปใช้ในทางทหารได้ด้วย และข้อ 2 ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน คือเขาไม่ได้หวังพึ่งแค่ภาครัฐ แต่เรียกร้องให้สังคมช่วยกันจับตาและกดดันกลุ่มนายทุนกับบริษัทที่เกี่ยวข้องด้วย
เหมือนกับต้องการให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสาธารณะ เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่เลยค่ะ เขาเชื่อว่าลำพังเจ้าหน้าที่อย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ถ้ามีแรงกดดันจากสังคมด้วย มันอาจจะทำให้คนที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ต้องฉุกคิดมากขึ้น เขาใช้คำว่า เราไม่ได้สู้กับศัตรูที่อยู่ข้างนอกเท่านั้น แต่ยังต้องรู้เท่าทันสิ่งที่เขาเรียกว่าไส้ศึกที่อยู่ในบ้านเราเอง
ซึ่งก็คือนายทุนหรือนักการเมืองที่เห็นกับประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม
ถูกต้องค่ะ
โอ้ เรื่องราวทั้งหมดที่อยู่ในเอกสารฉบับนี้มันทั้งน่าตกใจและชวนให้คิดตามจริง ๆ นะครับ จากแค่ภาพรถบรรทุกน้ำมันที่จอดเรียงกัน มันพาเราไปไกลถึงเรื่องโครงสร้างการทุจริตที่ซับซ้อน และย้อนไปถึงประวัติศาสตร์การหาผลประโยชน์ในยามวิกฤตของประเทศเลย
สรุปหัวใจของเอกสารฉบับนี้ก็คือ ข้อกล่าวหาที่ว่าขบวนรถน้ำมัน 4 ล้านลิตรที่ด่านช่องเม็ก แท้จริงแล้วคือปฏิบัติการลักลอบส่งยุทธปัจจัยไปยังกัมพูชา โดยใช้ลาวเป็นทางผ่าน
อืม
และผู้เขียนได้เชื่อมโยงเหตุการณ์เฉพาะหน้านี้ เข้ากับแนวคิดที่ใหญ่กว่าอย่างเศรษฐีสงคราม เพื่อชี้ให้เห็นรูปแบบพฤติกรรมของคนกลุ่มหนึ่ง ที่มักจะมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในทุกวิกฤตของชาติ โดยไม่สนใจว่าการกระทำของตัวเองจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและชีวิตของผู้คนมากแค่ไหน
การพูดคุยของเราในวันนี้ที่อิงจากเนื้อหาในเอกสาร มันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญมาก ๆ ไว้ให้ขบคิดต่อนะครับว่า ในทุกๆวิกฤตการณ์ไม่ว่าจะเป็นสงคราม โรคระบาด หรือปัญหาเศรษฐกิจ ไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโอกาสทางธุรกิจที่ชอบธรรมกับการกระทำที่บ่อนทำลายเป้าหมายส่วนรวมเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่
และใครคือคนที่มีอำนาจหรือหน้าที่ในการขีดเส้นแบ่งนั้น